นั่งสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม เราทำวัดแล้ว เราก็มานั่งสมาธิทำความสงบ ถึงจะอากาศร้อนๆอยู่ด้วยพัดลมร้อนๆแต่เราก็ไม่ร้อนจิตใจ ให้จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี ขันติบ่มีความอดทนอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลส กิเลสที่มันอยู่ในจิตใจมันร้อนเพราะ ความรักความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะนั่นเอง เป็นนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร เลยต้องยิงต้องฆ่ากันทำร้ายทำลายเนี่ยทุกข์เพราะกิเลสตัณหา มานะทิฏฐินั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เราห่างไกลคนพาล ถ้าเราห่างไกลคนพาลแล้วคนพาล ภายนอกและภายในก็จะห่างเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะน้อมทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาเข้าสู่กายวาจาจิตใจของเรานั่นเอง จิตใจเราก็มีอริยทรัพย์7ประการ เรามีการให้ทานรักษาศีลถือเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตา วางอุเบกขาเป็นมันก็เย็นได้นั่นเอง บ่มีสิทธิ์ที่เราต้องรวมทุกวัน ได้บำเพ็ญทุกวันทุกวันเราก็จะเป็นคนที่ มีบารมี10มีขันติความอดทนอดกลั้น อดกลั้นต่อผัสสะอารมณ์ใครรักใครชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมเป็นพอนั่นเอง ร่มเย็นด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติ เพราะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เรามารวบรวมกัน ทำวัดเย็น ตอนที่ทำมาจำนวน10กว่าวันนั่นเอง15วันด้วยกันที่เราไม่ค่อยขาด ทำวัดเย็น เราทำวัดเย็นทำวัดเช้ามาเพื่อให้เรา มารวบรวม บุญรวบรวมกุศลรวบรวมบุญญาบารมีให้เกิดขึ้น จะมี 2-3 คน 4-5 คนก็ยังดีกว่าไม่มี ฉะนั้นเฉพาะญาติของเราที่แต่ละคนแต่ละท่านที่มานี้ ในศาลานี้ไม่พอนับแต่ปู่ย่าตายายของเราที่ล้มหายตายจากไปนี้ ที่ล้มหายตายจากไปแต่ละคนแต่ละท่านนี้ไม่พอศาลาเล็กๆนี่ไม่พอสำหรับ จิตวิญญาณญาติของเราทางสายเลือด ถ้าเป็นญาติที่ทำนี่ก็มากมายขนาดไหนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านล้านก็ว่าได้ ฉะนั้นเรามีญาติทางสายเลือดไม่พอ เราก็มีญาติธรรมทำคุณงามความดี นำกันมาสวดมนต์นำกันมาแผ่เมตตา นำกันมาโมทนาบุญนำมาการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาอ่อนน้อม ต่อพระรัตนตรัย จิตใจเราถึงมั่นคงต่อธรรมคำสั่งสอน ให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อ แล้วสมาทานศีลวิรัตเอง แล้วมีสุตตะคือการได้ยินได้ฟังมาก ได้จาคะสิ่งไม่ดีออกไปคืออะไร คือความรักความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะนั่นเองจาคะไป เรื่อยๆมันก็เบาบางว่างเบา ไม่รับเอาอุปกิเลส16ก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง ทุกข์ก็จะน้อยเบาบางไป นี่แหละการจาคะสิ่งไม่ดีออกไป การกั้นอกุศลไม่เกิดขึ้น การชำระของเก่านั่นเอง การจาคะ แล้วการทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมรักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้ แล้วข้อที่5คือปัญญาความรอบรู้ ในตัวเราก็เป็นผู้รอบรู้ในการสังขารของเรา พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง นี่แหละกรรมฐาน5นี้นาพุทธองค์ถ้วนถ้วนทุกองค์ทรงชี้แผ่ผาย เป็นมูลฐานเกล้าเป็นเคล้าบรรยาย ให้เราทั้งหลายน้อมนำจำเริญ ผมขนนี้นั่น หมายมั่นว่าดี ดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลาย เล็บฟันอีกหนาก็ว่าเฉิดฉายยามเยิ้มแย้มพาย เหมือนพายสินสีนะ หนังอีกห่อหุ้ม โอบอุ้มกายีว่างามเลิศที่ มีทั่วกายานั่นเอง นี่นะ กรรมฐาน5เราต้องพิจารณาคนก็หลงหนังนี่แหละ หลงฟัน หลงเล็บ หลงขน หลงผมนี่แหละ มันก็หลง5อย่าง กรรมฐาน5นี่แหละที่เรา ถ้าเราไม่หลง เราก็เป็นผู้ที่เบื่อที่หน่ายที่คลายกำหนัด แต่ต่างกับคนปุถุชนคนทั่วไปย่อมหลง ผมขนเล็บฟันหนัง โชว์กันต่างๆ โชว์หนังว่าหนังสวยอย่างนั้น โชว์ฟันว่าฟันขาวอย่างนั้น โชว์เล็บว่าเล็บสวยอย่างนั้น นั่นแหละ โชว์ผมว่าผมสวยอย่างนั้น ดำอย่างนั้น ในสิทธิ์ล่วงมา โชว์ขนว่าขนอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละ เวลาตกใส่เกาะที่ข้าวเราก็ไม่อยากกินนั่นเอง นี่แหละ ใครว่าสวย ใครว่า งามในสุดก็ตกที่คำข้าวในกับข้าวของเราก็เป็นที่น่าไม่น่ากินไม่น่าบริโภคเข้าไป เพราะเป็นของน่าเกลียดเป็นของสกปรกนั่นเอง ต่างจากคนที่มีราคะมากโทสะมากโมหะมาก สามารถกินผมขนเล็บฟันหนังได้นั่นเอง กินแล้วกินอีก ไม่รู้จะอิ่มไม่รู้จะเบื่อ เป็นผู้ที่ติดใน กามคุณนั่นเอง กามโทษนั่นเอง คืออะไร คือรูป คือเสียง คือกลิ่น คือรส โผฏฐัพพะ การสัมผัสต่างๆ มันก็ย้อมจิตใจ ให้ปุถุชนคนเขาจมแช่อยู่ในกามตัณหา ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหา นางตัณหา นางราคา นางอารดี นายตัณหา นายราคา นายอารดี ย่อมมีจิตยินดีพอใจ ด้วยนายตัณหา ด้วยนายราคา ด้วยนางอารดี นายอารดีทั้งหลายนั่นเอง จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่เราชอบสัมผัสชอบ เสพคุ้นในสิ่งที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเอง นี่แหละเป็นสิ่งที่เป็นคุณและเป็นโทษ เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ถ้าเราเห็นกามโทษแล้ว เราก็เห็นว่าสิ่งพวกนี้เป็นของน่าเบื่อ น่าหน่าย น่าคลายกำหนัด ไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายสังขารของเรา พระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตันการตา อันคนเขลาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ผู้รู้ทั้งหลายไม่ข้องไม่เกี่ยว ถึงท่านท่องเกี่ยวท่านก็เห็นเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม นี่มหาภูตรูปทั้งสี่มันอยู่ในสังขารร่างกายของเรา ที่เราประชุมกัน อาศัยอากาศธาตุ อาศัยวิญญาณธาตุเข้ามายึดมั่นถือมั่นมาติดมาหลง ใน ธาตุสี่นั่นเอง ถ้าไม่เป็นธาตุหลง ก็เป็นธาตุรู้นั่นเอง รู้อะไร รู้ว่าสิ่งพวกนี้ เป็นธาตุดินของพ่อเรามี20 ธาตุแม่ของเรามีน้ำมี12 รวมเป็นอาการ32 เหมือนเราได้สาธยายมนต์มาทุกครั้งทุกคราว ทำวัดเย็นทำวัดเช้า สวดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังจนถึงมัตตเกมัตตลุงคังนั่นเอง นี่แหละ เราพิจารณา ธาตุดิน ธาตุพ่อของเรา ธาตุน้ำ ธาตุแม่ของเรา อาการ32 ที่เราประชุมมาเป็น ร่างกายของเรานั่นเอง แล้วมีธาตุไฟอีก4คืออะไร ธาตุไฟที่ทำให้เราเผาอาหารได้ ธาตุไฟที่ทำให้เราอบอุ่น ธาตุไฟที่ทำให้เราแก่เราชราตกกะผมร่วงต่างๆนั่นเอง ธาตุไฟ ธาตุไฟที่เราให้เจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เป็นทุกข์ปวดเมื่อยร่างกาย คอแหบคอแห้งอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะ เพราะธาตุไฟเป็นเหตุทำให้เราเจ็บป่วยไข้ ธาตุลมมีอีก6คืออะไร ธาตุลมพัดขึ้นบนทางเลอทางปากทางจมูก ธาตุลมพัดลงข้างล่างออกทางทวารหนัก ลมอยู่ในท้อง ลมอยู่ในลำไส้ ลมพัดรอบตัวของเรา แล้วลมหายใจธาตุลมมี6 เป็นอาการ 42 นั่นเอง อาการ 42 ก็มีแล้ว ผสมอากาศธาตุ วิญญาณธาตุอีก 2 ธาตุ เป็นอาการ 44 นั่นเอง คนเราไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นเอง นี่แหละ เราก็ต้องทนอยู่ไม่ได้ ทนจะให้เป็นเด็กสวยเหมือนเดิมก็เป็นไม่ได้ จะเป็นคนหนุ่มเหมือนเดิมก็ไม่ได้ จะเป็นคนชราเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ อีกหน่อยก็เข้าลงยุ่นรุ่นแย้มฝาโลงแล้ว อีกหน่อยโลงก็จะเปิดเข้าไปนอนในโลงแล้วก็เตรียมไปเผานั่นเอง เผาแล้วจิตวิญญาณก็ออกจากร่างไป 4 คนหาม 3 คนแห่ 1 นกคนนั่งแคร่ 2 คนพาไป 2 คนคือบาปกับบุญจะพาเราไป ฉะนั้นเราต้องรู้จัก 4 คนหามดินน้ำลมไฟ 3 คนแห่พระอนิจจัง พระทุกขัง พระอนัตตานั่นเองนี่ 3 คนแห่ 1 คนนั่งแคร่คือจิตวิญญาณของเราที่มันมีทั้งบาปทั้งบุญ ทั้งคุณทั้งโทษ ทั้งประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์นั่นเองจะพาเราไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ เกิดในกามโลกบ้าง ในรูปโลกบ้าง อรูปโลกบ้าง ในขันธ์ 5 ขันธ์ มีขันธ์ 4 ขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียวนั่นเองกำเนิดทั้ง 4 คือเกิดในครรภ์ ในครรภ์ของโยมแม่ เกิดในสัตว์เดรัจฉานที่เป็นอยู่ในครรภ์นั่นเอง เนี่ยเกิดในครรภ์ เกิดในไข่ เกิดเป็นนก เกิดสองหน เกิดในไข่ เกิดในข้าวไคล เกิดในของสกปรกโสโครก เป็นตัวหนอนอยู่ในหลุมส้วมนั่นเอง นี่แหละ เกิดในของสกปรกโสโครก เกิดผุดขึ้นลอยขึ้น เหมือนโอปาติกะ เหมือนเทวดาทั้งหลาย ท่านไม่ได้เกิดในครรภ์ของมารดา ท่านเกิดด้วยบุญกุศลที่ท่านได้กระทำ เพราะท่านทำกรรมดีนั่นเอง เหมือนที่เราแผ่เมตตา เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนั่นเอง เนี่ยกรรมคือพ่อแม่ของเราที่ทำให้เราเกิด เป็นลูกของพ่อของแม่ เป็นลูกของ ศิษย์ของครูบาอาจารย์ที่เรามาอบรมสั่งสอนให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจ ในการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เราก็จะเป็นผู้เรียนรู้อวิชชาคือความมืดบอด อวิชชาทำให้มีสังขารคือการปรุงแต่ง สังขารทำให้มีวิญญาณ จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณเนี่ย วิญญาณถ้ามีนามมีรูป เริ่มมีสองธาตุแล้ว มีรูปธรรมนามธรรมนั่นเอง นี่นะ รูปนามก็มี อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะก็มีผัสสะคือการกระทบ ผัสสะก็มีเวทนาสุขทุกข์เฉยๆ เวทนาก็มีตัณหาหามาตันไม่พอ ตัณหาหามาตันเรื่อยๆ ก็มีอุปทานความยึดไว้ ความยึดไว้ก็มีภพคืออยากเกิดในภพน้อยภพใหญ่อยู่ การชาติชาติก็เกิดขึ้น ชรามรณะโสกปริเทวะปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าให้เรารู้ปฏิจจสมุปบาท เราก็จะเป็นสายที่จะไม่เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ถ้าเป็นโสดาบันเกิดไม่เกิน7ชาติ ถ้าปัญญาอย่างกล้าแค่ชาติเดียว อย่างกลางแค่3ชาตินั่นเอง เนี่ยโสดาปัตติผลเป็นบุรุษ4คู่8จำพวกแล้ว เป็นผู้ที่เข้าถึงสกทาคามีละ ราคะได้ครึ่งหนึ่ง ปฏิฆะได้ครึ่งหนึ่ง ก็เป็นสกทาคามีเกิดไม่เกิน3ชาติ ถ้าเป็นอนาคาก็ไม่เกิน1ชาติ อยู่ชั้นอวิหา อัตตปา สุทสา สุทสี อกนิฏฐานั่นเอง อยู่5ชั้นสุดท้ายของรูปภพ ท่านยังอยู่ในรูปภพอยู่ ยังไม่ได้หลุดพ้นไปเป็นพระอรหันต์ แต่เมื่อใดท่านข้ามอรูปภพ ข้ามอรูปภพแล้ว ออุรักจะกุกุจะมานะอวิชชาแล้วท่านดับสังโยชน์เบื้องสูงแล้วท่านก็พร้อมไปพระนิพพานนั่นเอง นี่แหละเราท่านทั้งหลายเราต้องมีการรู้จัก พระอริยเจ้าบุคคล4คู่8จำพวกโสดามรรคโสดาผล สกทาคามีมรรคสกทามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหันตมรรคอรหันตผลเองบุคคล4คู่8จำพวกเป็นบุรุษนั่นเอง เพราะเราท่านทั้งหลายยังไม่เป็นบุรุษ เรายังเป็นผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ยังมีโอกาสที่จะเป็นบ้าใบ้เสียจริตผิดนิสัย ยังมีโอกาสจะทำร้ายตัวเองฆ่าตัวเอง แขวนคอตายยิงตัวเองตายก็ยังมี เพราะอะไร ก็เพราะว่าอวิชชาความมืดบอดที่ครอบงำให้เราหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงผัวหลงเมียลืมบุญคุณพ่อแม่ หลงทำมาหากินไม่ทำตามคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ไม่เข้าถึงไตรสรณคมนั่นเอง ไม่เข้าถึงพระพุทธเจ้า ไม่เข้าถึงพระธรรม ไม่เข้าถึงพระอริยสงฆ์ จิตใจก็ไม่จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ยังมีโอกาสเป็นบ้าอยู่ ยังมีโอกาสเป็นเด็กอยู่ เป็นสตรีอยู่ ยังไม่เป็นบุรุษ4คู่8จำพวกนั่นเอง เราทั้งหลายมาประพฤติมาปฏิบัติมาสวดมนต์แผ่เมตตา มาโมทนาบุญมาอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย เพื่อให้จิตใจเรา เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคลประชุมชนนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ใหญ่ เราจะเป็นบุรุษสี่คู่แปดจำพวกนั่นเอง นี่แหละการเรียนรู้ธรรมวินัยโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสบอกไว้ เพราะมรรคมีองค์8นั่นเอง มรรคมีองค์8 สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ มรรคมีองค์8ที่เราต้องเจริญบ่อยๆ เจริญปัญญาเพื่อรักษาศีลแล้วเจริญสมาธิท้าย แล้วเราก็เจริญโพชฌงค์7 1 สติสัมโพชฌงค์ 2 ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ 3 วิริยะสัมโพชฌงค์ 4 ปิติสัมโพชฌงค์ 5 ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ 6 สมาธิคือความตั้งใจมั่นนั่นเองนี่นะ สมาธิสัมโพชฌงค์ 7 อุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่โพชฌงค์7สามารถดับกิเลสก็ได้ สามารถดับทุกโรคภัยต่างๆที่มันเกิดในร่างกายได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เจริญโพชฌงค์7ที่ท่านตอนอาพาธตอนที่ท่านป่วยไม่สบายท่านก็เจริญโพชฌงค์7ให้พระมาสาธยายให้ฟังท่านก็บำบัดด้วยโพชฌงค์7แม้แต่พระ โมคคัลลาท่านป่วย พระพุทธเจ้าก็แสดงโพชฌงค์7ให้ฟัง พระโมคคัลลานะก็หายจากอาพาธ การเจ็บป่วยนั่นเอง แม้แต่พระกัสสปะตอนที่ท่านจะละสังขารเจ็บป่วย พระพุทธเจ้าท่านให้พระกัสสปะเจริญโพชฌงค์7ทำให้ท่านหายทุกโศกโรคภัยทางกายได้นั่นเองเนี่ยนะการเจริญโพชฌงค์7เราต้องเจริญบ่อยๆ สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่นะเราต้องรู้จัก ถ้าเราไม่รู้จักเราก็เป็นผู้ที่ไม่ตั้งมั่นไม่วางอุเบกขาธรรมเราก็ไม่ดับกิเลสไม่ดับโรคทางกายนั่นเอง แล้วเราเจริญพละ5 อินทรีย์5ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพละคือพลังอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแล้วเจริญสติปัฏฐาน4คือกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง สมปัฏฐาน4คืออะไรก็คือกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น2เพียรชำระอุปกิเลส16ให้เบาบางให้ว่างเบา แล้วทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมรักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีนั่นเองเนี่ยสมปัฏฐาน4แล้ว เจริญ อิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานั่นเองเจริญธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเจริญอิทธิบาทสี่คุณเครื่องแห่งความสำเร็จ เราก็จะสำเร็จทางกายทางวาจาทางใจของเรา เราก็จะน้อมธรรมมาสู่การประพฤติปฏิบัติ แล้วเราก็เห็นอริยสัจสี่คือว่าทุกข์นี่กำหนดรู้ สมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ มรรคเราก็เจริญนิโรธก็ทำให้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานนัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มีนั่นเอง นิพพานังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง เราต้องทำให้เป็นธรรมอันยิ่ง พระพุทธเจ้าถึงให้สอนให้เราไม่ประมาทตอนที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านตรัสบอกว่า เธอทั้งหลายอย่ามัวประมาทในวัย อย่าประมาทในเวลา อย่าประมาทในการใช้ชีวิต มันเร่งสร้างคุณงามความดี เพราะความตายเราไม่รู้ว่าจะตายวันไหน ความเจ็บเราก็ไม่รู้จะเจ็บวันไหน พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสบอกว่าอัจเชวกิจมาตปัง โกชัญญามรณังสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ไกลจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นั่นเอง ถ้าเราจะมีศรัทธาแล้ว เราก็เป็นผู้ข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา เราจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ เราจะข้ามกามโอฆะให้ได้ เราก็เพียรข้าม ภาวะโอฆะให้ได้ เราเพียรข้ามทิฏฐิมานะโอฆะให้ได้ เราเพียรข้ามอวิชชาความมืดบอดให้ได้ เพราะสิ่งที่ถอนยากคือทิฏฐิมานะ สิ่งที่ละยากที่สุดคือกามคุณ สิ่งที่เป็นบุญคือการถือพรหมจรรย์นั่นเอง ถึงยินดีในพรหมจรรย์ แล้วเราก็พร้อมจะหลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกอรูปภพ เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เหมือนพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เหมือนพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ท่านตรัสรู้มาแล้ว 3 ล้าน 4 ล้านพระองค์แล้วนั่นเอง ฉะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้านับประมาณไม่ได้ พระอริยเจ้าก็นับประมาณไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้านับประมาณได้ว่า 4 ล้าน 3 ล้านพระองค์แล้ว เรายังไม่ไปไหน เราก็ต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตาหมั่นโมทนาบุญหมั่นอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยเหมือนคนโบราณเขาใส่บาตรให้พระ ท่านอธิษฐานจิตว่าข้าวของข้าขาวดังดอกบัวถวาย ยกขึ้นทูลหัวถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน จะได้พบดวงแก้ว จะได้แคล้วหมู่มาร จะได้พบพระศรีอานหรือเปล่า ก็อยู่ที่เราท่านทั้งหลายจะได้พบพระศรีอริยเมตไตร ก็อยู่การประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต หมั่นสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจ หมั่นสร้างบารมี 10 ให้มีในจิตใจแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่เบื่อไม่หน่ายในการฟังธรรม ไม่เบื่อไม่หน่ายในการมาวัดวาศาสนา เราก็จะพร้อมลาดไหลไปสู่พระนิพพาน เพื่อเป็นที่สงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย ในวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกันทำวัตรสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย จงน้อมบุญน้อมกุศล น้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างมา ได้ร่วมกันบำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งรอบข้างของเรา หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยาก ความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ